อย่างที่บอกทำไมผมไม่แต่ถ้าทำผมแต่แบบนี้คือทำแบบบ้าเลือดเลยแล้วก็ลุยครับสุดท้ายครับ6 เดือน 100,000 บาทต่อเดือน12 เดือน 340,000 บาทโอ้โหตอนนั้นแบบ1 ปีอ่ะ6 เดือนที่ผมเลิกขายผ้านะ6 เดือนไม่ขายผ้าแต่คุณรู้ป่ะวันที่ทำ Successmore สำเร็จนะผมก็เพิ่งรู้ว่าถ้าคุณสำเร็จถึงจุดเนี้ยทุก4 เดือนลอตเตอรี่1คู่ รางวัลที่1ย้ำทุก4 เดือน4 เดือน4 เดือนได้แบบนี้ นี่แรกๆนี่น้องคนนี้ดูนั่งแกะ มึนคุณรู้ป่ะตอนนี้รายได้เดือนเป็นล้าน เดือนเป็นล้านต่อเดือนคนนี้เป็นอดีตกรรมกรก่อสร้างนะวันแรกมานั่งแบบ ดูพี่คนนี้ดิเป็นไง คือแบบประมาณเขาคงถามว่าไม่รู้เรื่องเลยพูดอะไรคือนึกภาพผมก็ใหม่ป่ะผมก็ใหม่เขาก็ใหม่ผมก็พยายามของผมไงมันดีมันดีมากเลยผมก็พยายามส่วนเขาว่ากูงงมากเลยเขาก็ไม่เข้าใจด้วยหรอกนะ สรุปเขาก็นั่งแบบนี้แต่นั่งไปนั่งมางงแบบไหนงงแบบปิดใจหรืองงแบบเปิดใจอ่ะอันนี้เขางงแบบเปิดใจปัจจุบันเดือนละ500,000 บาทนี่คนนี้ที่ผมชวนมาตอนแรกๆนี่ดูหน้านี่เห็นไหมหน้าประมาณนี้คือบุคลิกก็จะห้าวๆหน่อยดูไม่ค่อยเหมาะกับธุรกิจนะแต่วันนั้นเขาตัดสินใจก็คือเขาเป็นคนแบบชอบอะไรแบบแต่งมอเตอร์ไซค์อิเล็กทรอนิกส์แล้วเขาก็พูดว่าไงเฮ้ยมันไม่ใช่ทางของผมว่ะธุรกิจอะไรผมแต่งมอเตอร์ไซค์ผมชอบแต่งรถผมทำเครื่องยนต์มันไม่ใช่ทางของผมแต่เขาก็คิดอีกมุมหนึ่งว่า เฮ้ยแต่ความจนมันก็ไม่ใช่ทางของกูเหมือนกันนี่หว่า นึกออกไหมเขาก็เลยตัดสินใจงั้นกูไปทางรวยดีกว่าปัจจุบันเดือนละ600,000 กว่าบาท ตั้งเป้ากับตัวเองว่า5 ปีขอลุยสุดชีวิตให้ประสบความสำเร็จตั้งเป้าไว้ 100,000 บาท แต่ตอนนั้นคิดว่าเอาวะไม่ได้สัก 50,000 กูก็โอเคถ้า5 ปีได้เดือนละ 50,000 นะอันนี้คือเป้าที่ตั้งไว้นะครับอันนี้เดือนที่1ครับทลาย ได้แค่400 กว่าบาทบางคนบอกมึงก็ยังกล้ามาโชว์เนาะ400 กว่าบาทก็มันได้แค่นี้ก็ต้องบอกตรงๆอ่ะแล้วมันได้น้อยเพราะอะไรรู้ป่ะผมบอกพวกเราอย่างนี้เลย บริษัทเนี้ยเขาโคตรแฟร์เลย เวลาคุณจะไปเป็น dealer สักยี่ห้อหนึ่งอ่ะเขาจะชอบให้คุณซื้อแบบ50 กล่อง100 กล่อง 1,000 กล่องใช่ป่ะ เขาให้คุณซื้อเยอะๆทีเป็นแสน2 แสนแต่ที่นี่ไม่มีระบบแบบนั้นนะครับที่นี่คุณเริ่มต้นแค่สมัคร300คุณได้ประกันแถมไป100,000นะแล้วคุณก็ยังสามารถสะสมไปได้ตำแหน่งสูงสุดของที่นี่คุณทำยอดขายโดยประมาณสัก 12-15 ชิ้นประมาณโหลหนึ่งนะ 10,000 กว่าบาทคุณก็เป็นตำแหน่งสูงสุดแล้ว ขึ้นแล้วก็ไม่ตกอ่ะคือเขาไม่มีการมาปิด 50,000 100,000 มันอาจจะไม่ได้หวือหวาช่วงแรกนะครับโอเคไหมแต่คุณจะสบายใจได้เลยว่าคุณชวนใครมาก็ตามทุกคนจะมีความสุขเพราะมันไม่ต้องมีใครมาเจ็บตัวอย่าขายของเขาซื้อที100 กล่อง 1,000 กล่องยังไม่รู้เลยขายได้เปล่า แต่ Successmore ไม่ใช่แฟร์แล้วไม่ว่าคุณจะซื้อ1ชิ้น หรือคุณจะซื้อ100 ชิ้นต้นทุนเท่ากันหมดเลยแฟร์ไหมครับ โคตรแฟร์เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมโอเคแต่ ผมจะไม่ยอมได้แค่400ผมก็เลยเข้ามาเรียนเข้ามาศึกษาครับก็เริ่มเข้ามาเขาจะมีการสอนนะครับเพื่อนใหม่อย่างเมื่อกี้คุณมาฟังจะอยู่ห้องข้างล่างใช่ไหม ห้องข้างบนเนี่ยเขาจะมีการอบรมสอนให้ปกติเวลาเราไปอบรมอะไรแบบนี้บางทีก็ต้องแบบเสียตังค์แต่พื้นฐานที่นี่จะอบรมพื้นฐานฟรีนะคุณสามารถมาเข้าได้เลย training ฟรีหลังจากนั้นครับหลังจากจบคุณจะมีทีมใช่ไหมครับเป็นทีมที่จะให้คำแนะนำคุณอ่ะเขาจะสอนให้คุณฟรีด้วยเขาจะบอกขั้นตอนคุณเลยว่าคุณจะจับ 10,000 ต้องทำแบบไหนทำยังไงจับ 20,000 ทำไงจับ 50,000 ทำไงเขาจะสอนคุณทีละ step เลยเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวทำไม่เป็นเข้ามาก็งงงงงงเหมือนกันหมดไม่ต่างกันหรอกขออย่างเดียวคือถ้าใจเปิดอยากสำเร็จยกมือแล้วบอกเลยเดี๋ยวทีมสอนให้โอเคไหม ครับนี่หลังจากนั้นก็ลุยต่อเนื่องครับแต่ช่วงแรกๆสมัยผมนะ10 ปีที่แล้วผมยังไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรออนไลน์เข้ามาเยอะเนาะผมก็จะทำงานแบบเนี้ยนั่งคุยล้อมวงไปคุยไปเรื่อยๆเล่าข้อมูลให้เขาฟังแบบนี้ครับทำเรื่อยๆคุณดูดิทำแบบล้อมวงไม่มีออนไลน์สมัยก่อนอ่ะ เนี่ยผมก็ลุยเต็มที่นะแต่ผมก็ลุยต่อครับอันนั้นเดือนที่2นะผมได้ 16,000 กว่าบาทเจ๊ดีใจมากได้หลักหมื่นแล้วนะครับก็สู้เต็มที่นะก็ลุยเต็มที่นะก็ลุยต่อเนื่องครับก็พยายามอธิบายเขาเข้าใจว่าที่นี่ไม่เหมือนนะที่นี่เราตรงไปตรงมานะที่นี่ทำงานกับหมอนะที่นี่อะไรเงี้ยเราก็อธิบายเขาฟังทีมก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นผมก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมคือพยายามอธิบายเขาสอนเขาให้เขาเข้าใจก็ทำต่อเนื่องครับทำทุกที่ครับแบบออฟไลน์สมัยก่อนนะต้นไม้ล้อมวงคุยตลอดลุยอย่างเดียวมีคนถามว่าทำไมผมถึงประสบความสำเร็จผมบอกว่าก็ทำไง ก็ทำ